ตำรวจได้
เหมือนมีที่พึ่งของประชาชน
ครับ
โอ้
อะไร
ใช่ใช่ครับ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนยิ่งตรงนี้นี่การจราจรยิ่งคับคั่งอยู่ด้วยเยอะมาก
ค่ะ เยอะมาก
ใช่ครับ
นะครับ
เอาละค่ะพี่กิตคะวันนี้ต้องขอบคุณสารวัตรอุทัยด้วยนะคะขอบคุณ
ครับ ครับ ครับ
ครับผมยินดี
มากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
รับใช้อยู่แล้วครับ
นี่แค่ช่วงแรกนะคะยังมีเรื่องราวดีๆเด็ดๆอีกเพียบเลยค่ะช่วงหน้าเราจะไปเจาะลึกพูดคุยกับท่านพันตำรวจโทศิรพัฒน์มุ่งดีค่ะรองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยค่ะเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของท่านเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
ทั้งใช้กล้องใช้วิดีโอครับแล้วก็มีการส่งภาพทางไลน์คนเมาเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
เวลาอยู่ที่ด่านอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เวลาเมา พอเวลาเลิกเมาอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อยากจะฝากนะครับอยากจะให้คนไทยเคารพกฎจราจร
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา
แล้วก็มาถึงช่วงลงพื้นที่กันแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะปาล์มนะคะ ก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์นะคะ กับท่านพันตำรวจโทจิรพัฒน์มุ่งดีค่ะ ท่านรองผู้กำกับจราจรสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยค่ะ สวัสดีค่ะ พูดถึงเรื่องของการจราจรค่ะ บริเวณพื้นที่ที่ท่านดูแลอยู่เนี่ยตอนนี้เป็นยังไบ้างคะ
ครับตอนนี้ก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับรถคนเริ่มออกนอกเมืองนะครับ
ค่ะ
รถเริ่มติดแล้ว
ค่ะ
นะและนี่ก็ปริมาณรถคับคั่งนะก็เลยต้องวางไป
ค่ะ ต้องมีการวางแผนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแผนการทำงานเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ เราจะเร่งระบายนะครับเร่งระบายให้คนเนี่ยออกนอกเมืองนะครับโดยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะฮะและในกลับกันเนี่ย
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดมีผู้ฝ่าฝืนเนี่ยเราก็ต้องกวดขันวินัยการจราจรด้วย
ค่ะ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าต้องมีการดูแลแล้วก็ใครผิดกฎ เรียกเลยอย่างนี้เลยนะคะแล้วทางด้านของการจัดการด้านจราจรมีขั้นตอนการดำเนินการยังไงบ้างคะมีการตั้งด่านไหมหรือว่ายังไงไหมคะ
ครับ ครับ จัดการจราจรก่อนอื่นต้องบอกกำลังของสายตรวจก่อนนะฮะสายตรวจจราจรเนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน3ผลัด
ค่ะ ค่ะ
ครับมีผลัดเช้าผลัดบ่ายแล้วก็ผลัดดึกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ละคนเนี่ยจะมีการตั้งด่าน1ครั้ง
ค่ะ
ผลัดเช้าที่จะตั้งด่าน10 โมงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วส่วนผลัดบ่ายเนี่ยก็จะพิจารณาเอาถ้าสมมติว่ามีรถติดเราก็จะไม่ตั้ง
ค่ะ
นะส่วนผลัดดึกเนี่ยก็จะกวดขันเรื่องเมา
ค่ะ
เน้นเรื่องเมาเป็นหลัก
ในเรื่องเมา
ส่วนผลัดเช้าเนี่ยถ้าเราจะตั้งจัดการจราจรถ้าสมมติว่า ถ้าตั้งแล้วรถติดเราก็เลิก
อ๋อคือมองเป็นเคส
ครับผม
by เคสแบบแต่ละวันไป
ครับใช่แต่นี่คือต้องเน้นหนักคืออำนวยความสะดวกด้านการจราจรเป็นหลัก
ก็คือส่วน ค่ะ
ถ้าเราตั้งแล้วเราทำให้เกิดปัญหาเราก็จะเลิกทันที
ค่ะ
ครับผม
อย่างนี้แล้วเมื่อกี้ได้ยินมาว่าพอมีผัดเช้าผัดบ่ายผัดดึก
ครับ
ผัดดึกเนี่ยจะเน้นหนักในเรื่องของเมาแล้วขับถูกไหมคะ
ก็กวดขันวินัยจราจรทั่วไปแล้วก็ ไม่ได้เน้นนะฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผัดดึกเนี่ยจะ
อ๋อจะเจอบ่อย
เจอเมาแล้วขับครับผม
อย่างนี้แล้วถ้าเจอปัญหา ของการเมาแล้วขับแล้วอย่างนี้เนี่ยค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการรณรงค์ไหมมีการช่วยเหลือรณรงค์ยังไงให้กับประชาชนบ้างไหมคะ
คือก่อนหน้านี้คือมันมีเป็นนโยบายของทางบก.02 บก.จราจรฮะ
ค่ะ
ก็มีการรณรงค์แล้วทั้งผ่านสื่อครับผ่านสื่อแล้วก็มีแจกแผ่นพับแผ่นปลิวแล้วก็แจ้งมาที่แรงงานจราจรแต่ละสน.
ค่ะ ค่ะ
ให้ช่วยกันรณรงค์และทั้งนี้ทั้งนั้นก็บอกผู้สถานประกอบการทั้งหลายนะฮะให้ช่วยรณรงค์แต่ทีนี้คือคนไทยชอบฝ่าฝืน
ค่ะ
คนไทยชอบดื่มสุรา
ค่ะ
นะก็ถ้าเจอก็ตรวจตามกฎหมายนะปริมาณแอลกอฮอล์ไม่เกินก็แนะนำเขา ถ้าเกิดเกินก็ต้องดำเนินคดี
แล้วอย่างนี้เนี่ย มีการ เรียกได้ว่าพอมีการตั้งด่านพบแน่นอนแหละมีคนเมาแล้วขับสถิติพอจะทราบไหมคะพอจะคร่าวๆได้ไหมคะว่าสถิติของแต่ละเดือนแต่ละวันเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
แต่ละเดือนเนี่ย ถ้าพอดีเพิ่งเอาข้อมูลเนี่ยเพิ่งไปส่งมาพอจำได้คร่าวๆนะ
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนตุลาปี55ที่ผ่านมาถึงปัจจุบัน
ค่ะ
โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณเดือนละเกือบ100ราย
เกือบละ100เลย
ครับเฉพาะที่นี่นะฮะที่
เฉพาะบริเวณพื้นที่ที่ดูแล
ครับบริเวณในพื้นที่ครับ
ค่ะและอย่างเมื่อกี้บอกว่ามีการรณรงค์บ้างล่ะมีออกสื่อออกอะไรบ้างล่ะสถิติมีลดลงบ้างไหมคะ
ก็ไม่ลดนะครับ
ไม่ลดเลย
ไม่ลด
คือเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยคือสถิติก็ยังคงที่
ครับผมเอาโดยประมาณนะ
ประมาณนี้
คือบางท่านเนี่ยเคยเจอนะครับก็บอกคราวที่แล้วไม่โดนมาคราวนี้ไม่รอดก็จะมองว่าเป็นเรื่องความโชคดีไป
อ๋อ
ทานเหล้าทานดื่มสุราขณะขับรถเนี่ยคราวที่แล้วอาจจะโชคดีไม่โดน
ค่ะ
แต่คราวนี้ โดน
อ๋อก็คือคิดว่าเจอด่านนี่โชคร้ายไม่เจอด่านในวันนี้โชคดี
ใช่ครับ
ก็คิดพอความคิดแบบนี้ไป
คิดแบบนี้ไป
แล้วอย่างนี้มันจะมีเรื่องของปัญหาไหมคะปัญหาในการปฏิบัติหน้าที่ อะไรต่างๆมีปัญหาอะไรบ้าง
ก็มีปัญหามันก็มีอยู่แล้วมีอาจจะมีการกระทบกระทั่งเพราะว่าบางทีคนเมาขาดสติแต่ว่าทางเราเนี่ยในจุดด่านเนี่ยถ้าเกิดสมมติมาตอนคืนเนี่ยอาจจะเห็นจุดด่านว่าการตั้งด่านของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนด่านกลางวันทั่วไปเพราะเราจะใช้เครื่องมือทางเทคโนโลยีทั้งใช้กล้องใช้วิดีโอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็มีการส่งภาพทางไลน์
ค่ะ
นะคือจะมีขั้นตอนคัดกรองแต่ละครั้งเพราะว่าบางทีคนเมาเนี่ยอาจจะ เวลาอยู่ที่ด่านอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เวลาเมา พอเวลาเลิกเมาอีกอย่างหนึ่งพอเวลาไปพูดกับใครก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมเพราะนี้เราจะมีเครื่องมือสื่อสารที่ใช้
ค่ะ เป็นหลักฐาน
ใช่คือเครื่องมือสื่อสารเราเนี่ยหนึ่งนอกจากจะเรื่องการกระทำผิดใช่ไหมฮะแล้วเราจะเป็นการคัดกรองเจ้าหน้าที่ด้วยเพื่อป้องกันการรับการทุจริต
ค่ะ อ๋อดีมากๆเลย
ครับผมครับ
ค่ะแล้วอย่างงี้พอมีปัญหาเกิดขึ้นมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างไหมคะ
ก็ต้องอาศัยคืออันดับแรกเนี่ยคือต้องดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัด
ค่ะ
นะอันดับแรกคือถ้าเกิดมีข้อกฎหมายมีหลักอิงแล้วเนี่ยใช่ไหมฮะก็โดยเคร่งครัดครับ
ก็คือใช้หลัก
ครับผม
กฎหมาย
ครับผม
กันไปนะคะแล้วอย่างนี้เนี่ยบทลงโทษสำหรับผู้ที่เมาแล้วขับแล้วเจอด่านจับได้มีบทลงโทษยังไงบ้างคะ
ครับ คือขั้นกระบวนการเนี่ยคือเราควบคุมดำเนินคดีหลังจากที่มีการตรวจพบนะฮะปริมาณแอลกอฮอล์ไปเราก็ทำบันทึกจับกุมส่งไปทางร้อยเวร
ค่ะ
นะวันรุ่งขึ้นก็จะฟ้องศาล
ค่ะ
ก็ฟ้องศาลก็เห็นจะมีโทษจำและปรับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ในดุลพินิจของศาล
ค่ะ
ครับผมซึ่งเราไม่ได้ก้าวล่วง
ค่ะ
ครับผม
อ๋อแล้วอย่างงี้เนื่องนอกจากพื้นที่นี้เนี่ยจะมีการจับเมาแล้วขับแล้วในข้อหาเมาแล้วขับแล้วนะคะยังมีข้อหาอย่างอื่นเกี่ยวกับการผิดกฎจราจรอะไรที่มากที่สุดของที่นี่บ้างไหมคะ
คือ โดยทั่วๆไปมันมีหมดฮะ <laughs> ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะดำเนินการตามนโยบายของทางบกจร
ค่ะ ค่ะ
02ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยท่านพลตำรวจตรี นะตอนนี้ท่านเป็นพลตำรวจโทแล้ว
ค่ะ
วรศักดิ์สิทธิพรท่านเน้นหนัก12ข้อหาหลักนะ12ข้อหาหลักที่ว่าถ้าเกิดพบเนี่ย12ข้อหาหลักนี้12ข้อหาหลักเนี่ยทำให้เกิดปัญหาการจราจร
ค่ะ
เราก็จะเน้นหนักทางนั้นเช่น รถไม่สวมหมวกกันน็อก รถไม่ติดแผ่นป้าย
ค่ะ
นะ แล้วก็ วิ่งย้อนสอนนะวิ่งย้อนสอนอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละเยอะแต่ละอย่างที่มันจะก่อให้เกิดปัญหาจราจรนี้เราก็ตรวจการกันไป
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
อ๋อก็คือมันจะมีการกวดขันอยู่แล้ว10 12กฎ
12ข้อหาหลัก
12ข้อหาหลัก
ใช่ครับ
ที่ส่วนใหญ่จะเจอพบเจอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้ว
ใช่
เรื่องของการรณรงค์เพราะเมื่อกี้รณรงค์เมาแล้วค่ะเพราะว่ารณรงค์ตามร้านแล้วทีนี้เกี่ยวกับกฎจราจรเหรอคะ
คือ ครับ ตอนนี้เราจะมี Facebook
เฟซบุ๊กด้วย
ของทางสน.นะฮะ
ค่ะ
ก็ระหว่างที่เรากวดขันเนี่ยวินัยจราจรเนี่ยในทางกลับกันเนี่ยเราก็มีรณรงค์บอกว่าวันนี้อย่างนี้นะฮะควรไม่ควรจะทำอย่างนี้ขับรถเราก็มีแผ่นพับแผ่นปลิวแผ่นป้ายเนี่ยบอกว่าขับรถควรสวมหมวกนะอะไรเงี้ยคือเราจะมีสื่อต่างๆทั่วไปแล้วนอกจากนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามีข่าวประชาสัมพันธ์เช่น
ค่ะ
วันนี้จะมีงานตรงนั้นตรงนี้เราก็จะแจ้งให้ประชาชนทราบ
ค่ะ
บางทีก็อาจจะขึ้นจสร้อยเพราะว่าเรามีข่ายที่ร่วมกันนะ
ค่ะ
มีจสร้อยสวพ91แล้วก็จราจรเพื่อสังคม
ค่ะ
นะเราก็จะแจ้งไว้ถ้าเกิดสมมติการจราจรสมมติว่า จะมีแห่พระหรือจะมีอะไรเนี่ยเราก็จะประชาสัมพันธ์ไว้ให้เพื่อให้คนหลีกเลี่ยงเส้นทางหรือถ้าเกิดสมมติผ่านมาแล้วไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ก็เขาจะได้บรรเทาการจราจรแล้วเขาจะได้ไม่ตำหนิเรา
ค่ะ อ๋อก็คือจะมีการแผ่นพับกระจายหลายๆสื่อเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสุดท้ายให้ฝากอะไรถึงประชาชนหน่อยดีกว่าเกี่ยวกับไม่ว่าจะเมาแล้วขับผิดกฎจราจรยังไงเดี๋ยวให้ฝากหน่อยค่ะ
ครับใช่ครับ ครับก็สิ่งที่อยากจะฝากนะครับอยากจะให้คนไทยเคารพกฎจราจรนะครับอยู่ร่วมกันนะครับแล้วก็ การจราจรเนี่ยมัน หนักนิดเบาหน่อยมันต้องอาศัยแบบมีน้ำใจซึ่งกันและกันครับผมขอฝากแค่นี้ครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็แบบหนักนิดเบาหน่อยนะคะก็อย่าถือเป็นเรื่องเป็นราวกันเพราะฉะนั้นการขับขี่จราจรก็
ครับ ใช่ครับ
เรียกได้ว่าต้องดูแลซึ่งกันและกันด้วยนะทั้งผู้ขับขี่ทุกคนเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาละค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางด้านของท่านพันตำรวจโทจิรพัฒน์มุ่งดีนะคะที่วันนี้มาให้เกียรติให้สัมภาษณ์กันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับเป็นเกียรติครับขอบคุณครับ
ทีนี้ค่ะวันนี้เนี่ย ผู้ชมก็คงจะทราบแล้วนะว่ามีการกวดขันยังไงกันบ้างนะคะอย่าทำผิดกฎจราจรกันเลยดีกว่าค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมแต่ว่าในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวปาล์มค่ะจะกลับไปที่สน.นะคะและเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านผู้กำกับสน.เลยนะคะเพราะฉะนั้นติดตามสักครู่เดียวค่ะ
อันนี้เป็นโครงการเชิงรุกเกี่ยวกับนำระบบเทคโนโลยีเนี่ยเกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยมาปรับใช้กับการทำงาน คือผมไม่อยากให้ตำรวจเนี่ยมองไปถึงว่าการทำงานแล้วเนี่ยแล้วลูกจะ ภรรยาจะทานอะไรลูกจะมีค่าเล่าเรียนหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นคุณเดินหน้าได้เต็มที่นะครับไม่ต้องห่วงด้านหลังด้านหลังเนี่ยผู้บังคับบัญชาจะเป็นคนประคับประคองครองตนครองคนครองงานนะครับผมยึดถือ3สิ่งนี้มาโดยตลอดนะครับว่าเราต้องครองตนเองให้ได้นะครับเราต้องครองใจผู้ใต้บัญชาให้ได้เราต้องครองงานทำงานให้เสมอต้นเสมอปลาย
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู และสันติราษฎร์นั้น ตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวันเข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง
แล้วก็มาถึงช่วงสน.เปิดใจนะคะ ตอนนี้ค่ะปาล์มกับพี่กฤษนะคะ ก็ยังอยู่กันที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็ได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกับท่านผู้กำกับแบบเปิดใจเปิดใจเลยค่ะ กับท่านพันตำรวจเอกธนวัฒน์วัฒนกุลนะคะผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้กำกับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้โชคดีนะครับ ได้มีโอกาสมาถามท่านสักนิดหนึ่งนะครับจากรายการสน.ในดวงใจอยากจะเรียนถามประวัติของท่านผู้กำกับนะครับ ชื่อเล่นชื่อพี่เอใช่ไหมครับพี่เอ
ใช่ครับ
พี่เอนะครับขออนุญาตเรียกพี่เอด้วยแล้วกันนะครับพี่ครับเพื่อจะได้คุ้นเคยกันนิดนึงนะครับประวัติสั้นๆในการรับราชการของพี่เอที่มีมาจนถึงวันนี้มาเป็นหัวหน้าหน่วยของ สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยนะครับมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ถ้าจะเล่าจริงๆก็คงจะยาว
ครับ
ประวัติโดยสังเขปจริงผมก็กล้าพูดได้นะขณะนี้นะครับว่าผมผ่านงาน ในทุกระดับ นะครับโดยเฉพาะฟังก์ชันงานต่างๆที่เป็นงานหน้าที่หลักเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติการนะคือสายปฏิบัติการเนี่ยมาแทบทั้งสิ้น
ครับ